วันๆต้องมาคุมคนงานโอ้เซ็ง คนงานแม่งก็ไม่ค่อยเชื่อฟังสั่งอะไรก็เนี่ย เป็นเท่าแก่เนี้ยเป็นนายคนแม่งก็ต้อง อดทน สั่งแม่งทำความสะอาดสวนไม่รู้แม่งทำเสร็จกันยัง น่ารำคาญพวกเนี้ย ดูดิแม่ง เจ้านายแม่งมาแล้ว แม่งยังนั่งกันเนี่ยน่ารำคาญ เจ้านายมาแล้วแม่งมันยังนั่งกันอีก เฮ้ย จ่ายตังมาให้ทำงานไม่ได้ให้นั่งลุก มานี่นี่มันทำไม ทำงาน จ่ายตังค์ให้ทำงานไม่ได้มานั่งอย่างนี้
ผู้นำอะไรสั่งการอย่างนี้ ขับรถอะไรเนี่ยใครจะไปฟัง
ดูดิขับรถโอ้โหอย่างนี้ใครก็มีขับ
ดู
ใช่นี่ใครก็มี
รถอ่ะ
มันดิเนี่ย
ผู้นำอย่างนี้ใครสั่งจะไปฟัง
ไม่อยากทำอ่ะ
ดูดิจ่ายตังค์
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
ดูแม่งพูด
จ้างมาดิ ไม่ทำหรอก
ดูดิ แม่งเดี๋ยวนี้แม่งปัญหาเรื่องนายจ้างลูกจ้างแม่ง เห็นเราขับรถกระจอกแม่งก็ไม่ทำ พวกมึงนะ แม่งแดกตังกูข้าวก็ตังกู เขากูขับรถกระจอกมาหน่อยแม่ง ทำการดูแม่งขี้เกียจไม่เสร็จสักทีแม่ง3 วันแล้วชิบหาย แม่งกูเปลี่ยนรถก่อนเจอกันแม่งไม่ได้เรื่องนะ นี่แหละ นี่ไง รถท่านผู้นำ ใช่นะ ถ้าเราคันนี้ไปมันต้องเชื่อฟังเราแน่นอน ขึ้นไปดู เฮ้ย สั่งงานสั่งการไม่ค่อยทำหรอกต้องให้งัดของใหญ่ตลอดให้พวกนี้ ไอ้คนงานโกส้นตีนนี่ เราจัดคันนี้ไปนี่ร้องแน่เลยให้มันรู้ไปเลย เราจะผู้นำอย่างนี้ มันจะไม่เชื่อฟังได้ยังไงวะ เราขับ Fortuner กากๆเหรอ นี่
เฮ้ยผู้นำมาเว้ย
อย่ามาความลูกความลูก นี่แหละ
โอ้รถเท่มาก
พวกนี้ต้องให้ใช้ของแพงระดับผู้นำ สะอาดเอี่ยมอ่องเลย
สั่งอะไรสั่งไม่ได้แล้วครับกวาดรถให้ครับ
เฮ้ยไม่ต้องทะลึ่งทะลึ่ง พวกมึงนี่แม่งเห็นคนรวยรถดีๆหน่อยนะบอหอกันใหญ่เลยนะ นี่แหละค่านิยมของคนนะรถคนเราวัดกันที่รถนะ กระจอกหน่อยแม่งไม่ทำเลยพวกมึงนี่เดี๋ยวรถจะรู้เนี่ย ขยันขันแข็ง ไงดูงานดูงาน แม่มีรถคันเดียวนะเชื่อเลยนะรถนี่นะ รถดีก็ประดับบารมีไป อันนี้เรื่องจริงเลย เฮ้ยอยากรู้เปล่ารถอะไรอ่ะ
รถอะไรครับท่านผู้นำ
รถอะไรครับ
เฮ้ยบอกหอกันใหญ่นะพวกมึงนะ อีเมื่อกี้แม่ง ทำไมเมื่อกี้ไม่ทำงานวะ
เห็นขี่รถกระจอกครับ
แล้วอย่างนี้มันยังไงมันเป็นยังไง
อย่างนี้มันดู เป็นผู้นำขึ้นครับ
มีสภาวะ มีสภาวะเป็นผู้นำ
ใช่ครับ
พอรถมันหรูใช่ไหม ไม่หรูยังไงอ่ะเขาว่า deluxe ไง Softail Deluxe หรูหราอลังการ เคยเห็นเปล่า
ไม่เคยครับ
เคยเห็นแต่ Heritage ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็พวกที่ว่า Heritage อ่ะ คนที่ชอบ รถซีลวดล้อซีลวดนะเป็น Softail Heritage มันก็จะมีกระเป๋าหนัง เห็นไหมมีพิงหลัง มีชิลมันก็แลแบบว่าแก่ๆหน่อยแบบใช่ปะอายุ50 40แต่อันเนี้ยมันแบบว่า มันจะแบบว่าคลาสสิกในแบบอายุประมาณสัก30สำหรับคนชอบก็เลือกเอาเห็นไหมแฮนด์ก็จะสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ยมาดู อันนี้วิ่งน้อยมากเลยนะดูนี่ แค่1,116 กิโลเท่านั้นกุญแจชิป2ดอก สัญญาณการขโมยพร้อมเลย ใหม่ไหม
ไหวครับ
ใหม่กิฟ รู้เปล่าทำไมท่อเป็นสีทองทอง
ไม่รู้ครับ
รู้ไหม
ไม่รู้ครับทำไมครับ
ก็มันโดนความร้อนไงง่ายๆโอ้โห พวกนี้อ๋อเลยใบบางอ้อกันเลยนี่ deluxe ใช่ไหมมันจะมีนี่แหลกหลังอย่างนี้แล้วไฟเนี่ยเอกลักษณ์ของมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าพวกเองไม่รู้นะดูง่ายๆนะเนี่ยเฟรม Softail นะถ้ามีโช้คนอนอยู่ข้างหลังนะเป็น Softail มาดูไฟนะเห็นเป็นแบบนี้นะ deluxe แน่นอนจำไว้เลยนะจะสอน พวกพักเท้าเนี่ยก็จะไม่เหมือนพวก Heritage ใช่ไหมเนี่ยลูกเล่นของมันอะ ฮาร์เลย์ดิวสันนะก็จะทำมาใช่ไหม หรือว่าจะดูง่ายๆเลยนะก็บางโคนนี่จะเขียนคำว่า Deluxe เลยง่ายๆ ใครขับ Deluxe ก็ต้องรักดีถูกไหม
ครับ
แต่เราอยากขับไหม
ได้ครับ
ไม่ให้ขับเพราะว่าเราเป็นลูกจ้างขับไม่ได้ถ้าขับแล้วเป็นผู้นำเลย
ครับ
แลกกันไหม
ไม่แน่ครับ
ไม่แลกใช่ไหมดีมากหัดรู้ซีมั่งนะหัดทำอะไรเนี่ยที่หลังนะ
ครับ
แต่รู้เปล่าเนี่ยคิดว่าซื้อมาเท่าไหร่
ไม่รู้ครับซื้อมาเท่าไหร่ครับผู้นำ
กะว่าซื้อกะว่าราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยสวยๆอย่างเงี้ยในใจอ่ะ
ต้องประมาณ เป็นล้านแน่เลยครับ
เป็นล้านไหม
เป็นล้านครับ ว่ารถมันสวยมาก
อ้าว 1,500 86 ซีซี แรงกว่ารถเก๋งนี่นะ กินน้ำมันพอกันเลยคิดว่าเป็นล้านเหรอไม่ถึงเว้ย2 ล้าน <laughs> ไม่ใช่899,000 บาทดูไหม
ครับ
ถ้าใครสนใจนะ Deluxe ปี 2015 เนี่ยสวยๆแบบนี้นะเหมือนรถใหม่เลย มาอยู่ข้างหลังเรานี่ แล้วก็ ขายแค่855,000 บาท 899,000 บาทนะรถใหม่ๆแบบนี้ Deluxe Softail ใครชอบไม่เหมือนใครรถ สภาวะความเป็นผู้นำสูงนะครับคันนี้ขี่แล้วหล่อสง่าหรูหราอลังการ SixT.N Shop นครปฐมให้พวกเรานะครับขับมาลูกน้องเชื่อฟังแบบนี้ 089-911-4064 Deluxe ปี 2015 สวัสดีครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เออดีละ